วันนี้แมนยูชนะ สองศูนย์ ผมไม่อยากจะบอกนะกัปตันทีมผมแฮร์รี่แม็กไกวร์
อ๋อ
ยอดกัปตันทีมสองศูนย์ ครับ สองศูนย์ ครับ สองศูนย์ ครับ วันนี้ผมเป็นแฟนเจอหลาร์ดสเปอร์เล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีผมว่าวันนี้สเปอร์เนี่ยไม่มีเสมอมานานแล้วแต่วันนี้จบเสมออ่ะมาห้าคู่ฟังทัศนะผมไปแล้วนะฟังของน้องมั่งเอาคู่เช้าเลยเอเวอร์ตันแมนยูไนเต็ดพูดดีนะคู่นี้พูดดีนะ
อืม แมนยูแมนยู
แมนยูอะไร
แมนยูชนะแมนยูชนะ
น่ารักเห็นไหมน่ารัก
ไม่รู้อะไรชื่อคุ้นหูต้องคิดว่าชนะไว้ก่อนอะ
อย่างนี้ต้องยาวๆต้องยาวๆเลยชนะเท่าไหร่เอาลงสักหน่อยสิ
<laughs> ลูกเดียวก็พอแล้วจะชนะอะไรเยอะแยะ
พูดดีนะคู่นี้พูดดีนะ
ลูกเดียวก็พอแล้วจะชนะอะไรเยอะแยะลูกเดียวก็พอแล้วจะชนะอะไรเยอะแยะ
ขอขอบคุณมีแปดแปดดูกีฬามันกว่าอย่าลืมมีแปดแปด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้อาจจะแปลกตาสักนิดหนึ่งผมว่าอยากให้แปลกแบบนี้ทุกอาทิตย์ไปเลย นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วขอให้เป็นแบบนี้แบบถาวรไปเลยดีกว่า
พูดแล้วนะคะ
นะครับ พูดเลยพูดเลยนะฮะผมบอกผมบอกทุกคนนะครับที่อยู่ข้างหลังกล้องเนี่ยนะฮะผมขอแบบถาวรไปเลยเพราะอีกคนนึงเนี่ยนะฮะน้องชายผม
มั่นใจมากดาบิดเดเกลิม มาจาก academy ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด <laughs> ซันนี่เบาๆนะ
เป็นโรคประจำถิ่นไปเรียบร้อยแต่วันนี้อยู่กันสองคนนะฮะผมมนต์มี่ครับแล้วก็น้อง
มิราค่ะ
น้องมิลานะฮะแน่นอนครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลารายการเรานี้แน่ๆก็คือมาพูดถึงเรื่องฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกัน
อืม
เสาร์นี้
อืม
คือวันนี้นะฮะเริ่มกันคู่เช้าเลยแล้วก็เป็นคู่ที่จะบอกว่าคู่ใหญ่นะหนึ่งเป็นคู่หนีตายอีกทีมหนึ่งเป็นทีมที่เป็นขวัญใจมหาชนชาวไทย
นั่นคือ
แมนยูไนเต็ด
อ๋อโอเค
เราเจอบอลอังกฤษแล้วเราอ่ะวันนี้มีฟุตบอลห้าคู่นะวันเสาร์นะครับเดี๋ยวมาว่ากันอ่ะวันนี้ครับเอเวอร์ตันเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหกโมงครึ่งเล่นที่กูดิสันพาร์คเอเวอร์ตันเนี่ยสภาพเนี่ยต้องต้องพูดเลยว่ามึงมีโอกาสตกชั้นสูงมากนัดล่าสุดเนี่ยเป็นนัดหนีตายแพ้เบอร์ลี่ สามสอง เอเวอร์ตันมีลุ้นตกชั้นในรอบหลายสิบปีนะฮะเป็นประวัติศาสตร์เลยครับเอเวอร์ตันไม่ได้ตกชั้นมาหลายสิบปีมากนะครับแล้วก็ไม่เคยตกด้วยในพรีเมียร์ลีกไม่เอาพูดถึงในดิวิชั่นสูงสุดดิหลายสิบปีนะเพราะฉะนั้นวันนี้เจอกับแมนยูไนเต็ด
อืม อืม
ซึ่งแมนยูไนเต็ดเองก็ลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่าวะตอนนี้
<laughs> ถามใครอ่ะ <laughs> ถามใครอ่ะ
ลุ้นหรือเปล่าวะ
เออ
นะครับเพราะสถานการณ์ก็ไม่ดีเหมือนกัน
เออ
นะวันนี้ได้คริสเตียโนโรนัลโดแน่ๆอันนี้บอกก่อนก็ น่าจะกลับมาประจำการกันเอเวอร์ตันเหนื่อย
งานยากเลยใช่ไหม
โอ้โหถึงจะเล่นในบ้านก็ตามผมว่า
อืม
ผมว่าด้วยฟอร์มอันทุเรศทุกังขนาดนี้
<laughs> โอ้ยมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือมันแย่มากมันแย่มาก
รอรอ
คือมันเจอเบอร์ลี่มันยังแพ้เบอร์ลี่ได้
อ่าอ่าอ่า
มันแย่มากครับวันนี้แมนยูชนะ สองศูนย์ ผมไม่อยากจะบอกนะกัปตันทีมผม กัปตันทีมผมอีกแล้วนะฮะผมไม่อยากพูดนะช่วงนี้โดนโหนะจากบอลอังกฤษนะผมเกลียดไอ้คนอังกฤษมากเลยนะครับมาโหกัปตันผม
เออ
ไม่ได้ผมยอมไม่ได้
กัปตันคือใครเหรอ
แฮร์รี่แม็กควาย
อ๋อ
ยอดกัปตันทีม นะฮะยอดกัปตันทีม
ทุกอาทิตย์จะเป็นเพจแฮร์รี่แม็กควายอยู่แล้วเนี่ย
นะเอาสองศูนย์นะครับ
<laughs> สองศูนย์สองศูนย์
นะฮะ แมนยูไนเต็ดสองศูนย์
อืม
ไปดูคู่อื่นกันหน่อยสักนิดหนึ่งคู่ต่อมาสามทุ่มตรงอาร์เซนอลครับกับไบรตันแอนด์โฮฟนะฮะอาร์เซนอลเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าอันดับลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอยู่เหมือนกันแต่ว่านัดที่แล้วก็พลาดนะฮะสเปอร์แซงเฉยนะครับวันนี้เนี่ยยังไงก็ต้องเก็บสามคะแนนให้ได้ส่วนทางด้านไบรตันโฮฟเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีปัญหาละค่อนข้าง
คู่ต่อมา อ่า อ๋อ
สบายอกสบายใจในการรอดตกชั้น
อ่า
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ลุ้นพื้นที่บ้าบอส้นตีนแรงสิ้นแล้ว
<laughs> ทำไมอย่างนั้นนะ
นะฮะมันก็อยู่ของมึงแค่นี้
แค่รอดตัว
เออ
อ่าเอาแค่นี้พอละ
อ๋อลอยตัวแล้วลอยตัวแล้ว
สบายนะครับผมว่าอาร์เซนอลวันนี้เก็บสามคะแนนได้ครับแต่ถ้าจะลุ้นยิงขาดก็ต้องลุ้นหน่อยหนึ่ง
อืม อืม
ก็เสียวเหมือนกันลูกหนึ่งมีอยู่แล้วนะฮะไปวัดเม็ดสองเหมือนกันสำหรับอาร์เซนอลอาร์เซนอลชนะครับมาอีกคู่หนึ่งครับเซาท์แฮมป์ตันครับพบกับทางด้านของเชลซี
อืม
คู่นี้น่าสนใจคู่นี้น่าสนใจ นะฮะเซาท์แฮมป์ตันเองก็ไม่มีอะไรแล้วเหมือนกัน
อ่า
ช่วงหลังฟอร์มก็พอรับได้นะสำหรับเซาท์แฮมป์ตันนะคำว่าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยหมายความว่าไม่มีลุ้นอะไรแล้วตกชั้นก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
อ๋อ อ่าอ่าลอยตัวลอยตัว
ถูกต้องนะฮะฟอร์มเนี่ยรับประกันว่าช่วงนี้ใช้ได้
อืม
คือแพ้รวดมาโดยตลอด
<laughs> เอา
นะครับแพ้รวดมาโดยตลอดนะฮะเพิ่งจะมาเสมอนัดเดียวในนัดที่แล้วนัดกะลีด
ใช้ได้ อ่า อ่า
ส่วนเชลซีครับ <coughs> ฟอร์มพอๆกันแพ้มาสองนัดติดสองเกมครับเกมแชมเปี้ยนลีกด้วยนะฮะสำหรับเชลซีนะครับเชลซีมาแบ่งแต้ม
อ่า อ
ขือเสมอพอศูนย์ศูนย์หรือ
ม
หนึ่งหนึ่ง หรือ สองสอง ผมว่าประมาณนี้แหละ
สองสองเลยเหรอสองสองนี่สกอร์สูงอยู่นะ
ผมว่าน่าจะยิงกันได้หนึ่งหนึ่งนะอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย อุ้ยสกอร์สูงด้วย
อ้าวเหรอ
อุ้ย
ตัวนี้เป็นงานตัวนี้เป็นงาน
เป็นเลยแหละ
ไอตัวนี้เป็นงาน
อันนี้เป็นเลยแหละ
สองสองสูงอยู่นะ
เดี๋ยวคุยไปสักพักเนี้ยมีเตะมุมด้วยนะ เดี๋ยวมีเตะมุม
เออเดี๋ยวมีเตะมุมใบเหลืองด้วย
เดี๋ยวมีเตะมุมเริ่มพูดไปพูดมาเริ่มรู้เยอะละ
เออรู้เยอะ
เออเออ
ไอ้เริ่มใช้ได้
เออ
ถาวร ถาวร
ต้องอยู่ยาวแล้วล่ะ
ไอตัวนี้เป็นงาน
ออกไปเขากับฮารีม
อะ
เขากับ
ไอ้รีบไปเลย
อ๋ออ๋อ
ให้น้องมาอยู่
อ๋อ
นะฮะผมว่าหนึ่งหนึ่ง
อืม
นะหนึ่งหนึ่งแล้วกันอีกคู่หนึ่งครับมา
อ่ะคู่ต่อไป
ไปดูคู่สามทุ่มนิดหนึ่งนะฮะวัตฟอร์ด
วัตฟอร์ด
พบกับลีดอยู่เนี่ยมันคือวัตฟอร์ด
อ๋อวัตฟอร์ด
วัตฟอร์ด
สำเนียงไม่ได้เนี่ยพวกเราอ่ะ
วัตฟอร์ดวัตฟอร์ดเนี่ยแหละเหมือนกัน
เออ
นะฮะ เจอกับลีดยูไนเต็ดวัตฟอร์ดเนี่ยเอาภาษาคนไทยแล้วกันนะ
ครับ
หนีตาย
อืม
อ่า
หนีตายไหมหนีตายแหละนะฮะถามว่าตัวเองมีลุ้นในการรอดไหมเพราะตามหลังเอเวอร์ตันแค่สามคะแนน มีลุ้นนะเอาจริงๆมีลุ้นนะครับวันนี้เจอลีดยูไนเต็ดลีดมีสามสิบคะแนนดูเหมือนจะอุ่นใจแต่ก็ยังอุ่นไม่ค่อยไหว
อืม อืม
นะฮะยังอุ่นไม่ค่อยได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นลีดวันนี้เนี่ยในการมาเล่นกับวัตฟอร์ดเนี่ยผมว่าก็เป็นงานหนักของทั้งสองทีมนะ วัตฟอร์ดเล่นในบ้านครับ
อืม
เน้นอย่างเดียวคือขอชนะลีดซึ่งโอกาสก็น่าจะมาแหละถ้ามองแบบนั้น ที่ผ่านผ่านมาเนี่ยช่วงหลังเนี่ยลีดเปลี่ยนกุนซือแล้วฟอร์มดีขึ้น ฟอร์มดีขึ้นต้องยอมรับนะครับส่วนวัตฟอร์ดเอง
อืม
ก็ยังลุ่มลุ่มดอนดอนเหมือนเดิมนัดที่แล้วว่าไม่ได้ว่าแพ้ลิเวอร์พูล นะไปเยือนลิเวอร์พูลมันก็ธรรมดาแต่แพ้น้อย
ธรรมดา เออธรรมดา
ใช่แน่นอน
แพ้แค่สองเอง
อืม
แต่ลิเวอร์พูลผมว่าช่วงหลังเนี่ยเขาไม่ได้เน้นเน้นเรื่องการทำสกอร์มากกว่าผมว่าเขาเน้นเน้นเกมต่อเกมเน้นสามคะแนนเน้นชนะ
อืมอืมอืม
พอแล้ว
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย วัตฟอร์ดเล่นในบ้านครับต้องการสามคะแนนจากลีดอย่างที่สุด อย่างที่สุดเลย นะฮะแล้วก็สู้กันชนิดแบบผมว่าลีดเองก็คงไม่มาแลกมาก
อืม
แต่ถ้าแลกกันจริงๆเนี่ยผมว่าลีดก็ไม่ได้เป็นรองนะ ถ้ามองมุมนี้นะแต่วันนี้ผมมองว่าคู่นี้ สูสีครับแล้วก็เชื่อว่าวัตฟอร์ดเอง บุกซีซัวซีซัวอาจจะโดนลีดสวนได้
อืม
ผมว่าลีดวันนี้ไม่แพ้ครับ
เออฟันธง
เสมอหรือไม่ก็ลีดชนะ ผมว่าลีดไม่แพ้
อืม
วันนี้นะว่าลีดไม่แพ้ นะครับน่าสนใจที่ลีดมากกว่านะฮะ
อืม
ก็คู่วัตฟอร์ดกับลีดนะฮะอีกคู่หนึ่งเป็นคู่ของแอสตันวิลล่าห้าทุ่มครึ่ง พบกับทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์
กับ
ว้าว
วิลล่าอยู่อันดับสิบเอ็ดนะฮะมีสตีเฟนเจอราร์ดเป็นกุนซือวันนี้เนี่ยเจอราร์ดเองก็ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้ว นะครับชีวิตก็ถือว่า
อืม
มาคุมทีมก็เสมอตัวนะ
อ่า
แล้วก็มีคนชมบ้างเราต้องบอกว่ามีคนชมบ้างนะฮะรอที่จะไปคุมลิเวอร์พูลอ่า
อ่า
หมดปียี่สิบห้า
อีกสองปีเขาไม่ต่อสัญญาอยู่แล้วก็น่าเสียดายนะผมว่าเขาไม่น่าไม่น่าต่อนะเขาน่าจะพอแล้วล่ะ
อืม
นะครับวันนี้เล่นกับสเปอร์สเปอร์เนี่ยต้องบอกว่าช่วงหลังฟอร์มโคตรแรงไอคอนเต้เหมือนเดิมละฟอร์มแรงมากแล้วก็ ลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกเต็มตัวอยู่อันดับสี่นะฮะวิลล่าแพ้มาสามเกมติดนะครับนะฮะวันนี้เล่นที่วิลล่าพาร์คเนี่ยสเปอร์ชนะมาสามเกมรวด
อื
นี่
ม
สวนทางกันเลย
สวนทางกันโดยสิ้นเชิงนะครับ
อย่างนี้ฟันธงได้เลยไหม
ผมก็คิดว่าน่าจะฟันได้แต่วันนี้ผมไม่ชอบสเปอร์วันนี้ผมเป็นแฟนเจอร์ราร์ดสำหรับผมเนี่ยผมว่าสเปอร์เล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีผมว่าวันนี้สเปอร์เนี่ยไม่มีเสมอมานานแล้วแต่วันนี้จบเสมอ
อืม
วิลล่าไม่แพ้ครับจะได้ลุ้นแชมเปี้ยนลีกกันสนุกสนุกหน่อย
อืม
อ่าใช้คำนี้นะ
อ๋อเล่นรอแมนยู อ๋อเล่นรอแมนยูว่าแล้วทำไมต้องอยากให้วิลล่าชนะ
ให้ลุ้นลุ้นลุ้นสนุกสนุกหน่อยนะครับอ่ะมาห้าคู่ฟังทัศนะผมไปแล้วนะฟังของน้องมั่งนะฮะ
อืม ผู้ที่ไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
ลองดู เอาคู่เช้าเลยเอเวอร์ตันแมนยูไนเต็ดพูดดีนะคู่นี้พูดดีนะ
แมนยูแมนยู
แมนยูอะไร
แมนยูชนะแมนยูชนะ
น่ารักเห็นไหมน่ารัก
ไม่รู้อะไรชื่อคุ้นหูต้องคิดว่าชนะไว้ก่อนอะ
อย่างนี้ต้องยาวๆต้องยาวๆเลยชนะเท่าไหร่เอาลองสักหน่อยสิ
ลูกเดียวก็พอแล้วจะชนะอะไรเยอะแยะ
พูดดีนะคู่นี้พูดดีนะ
ลูกเดียวก็พอแล้วจะชนะอะไรเยอะแยะลูกเดียวก็พอแล้วจะชนะอะไรเยอะแยะ
อ่ะสามก็แต้มสามแต้มเอาก็เอาวะ
เออ
นะฮะ
เออ
แมนยูหนึ่งศูนย์นะอาร์เซนอลไบรตัน
อาร์เซนอลเอาชื่อคุ้นหูไว้ก่อน <laughs> เอาชื่อคุ้นหูต้องชนะไว้ก่อนเออ
อ่ะอาร์เซนอลชนะนะ
เออ
เซาท์แฮมป์ตันเชลซี
เสมอ
อุ้ยอุ้ย
ไง
คิดเหมือนกันเลยเห็นไหม
อ่ะ
อ่านะฮะวัตฟอร์ดลีดยูไนเต็ด
วอตฟอร์ด
อืมอืมอืมวัตฟอร์ดชนะวิลล่าสเปอร์
วิลล่า
อุ้ย
ชนะเลยเหรอ
ใช่
อ่ะเรียบร้อยพรุ่งนี้วันอาทิตย์ยังมีอีกสี่คู่
อ่ะ
ให้ลุ้นกัน
อืม
นะฮะสี่คู่น่าสนใจด้วยเพราะว่าสี่โอ้โหมีคู่ใหญ่
นั่นคือ
ซิตี้ลิเวอร์พูล บิ๊กแมตช์เลยล่ะพรุ่งนี้เป็นยังไงนะฮะ
อืม
มาว่ากันขอบคุณมีแปดแปดด้วยนะครับใครอยากจะเข้าไปเล่นเกมนะครับเรามีเกมทั่วโลกเลยนะฮะรวมไปถึงกีฬาก็เยอะแยะมากมายฝากด้วยกับมีแปดแปดนะครับวันนี้เราสองคนไปแล้วครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณมีแปดแปดดูกีฬามันกว่าอย่าลืมมีแปดแปด